วันนี้อยู่กับเราอีกเช่นเคยนะ เราก็มาที่งานเทศกาลหลวงพ่อปานอำเภอบางบ่อนะครับ ซึ่งมันเป็นงานเทศกาลประจำปี ผมก็มาปีนี้เป็นปีแรกนะ ถ้าพูดถึงงานแล้วแฟนผมก็คงพลาดไม่ได้ เธอก็คือเดินดงๆออกไปก่อนผมเลย มันก็เหมือนงานวัดทั่วๆไปนะ ก็มีปลาโป่งปลาเป้ายิงปืน ตกปลาตักปลาอะไร ก็มีบิงโกด้วยนะ แต่ผมก็ยังไม่ได้เล่นหรอก ถือว่าตัดสินใจก่อน ก่อนที่เราจะมาลุยกันเราก็เดินดูก่อนนะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่าทำไมเสียงผมในคลิปนี้ไม่เหมือนกับ EP ก่อนๆเลย นี่เป็นเสียงที่ ระคายหูท่านผู้ชมนิดนึงนะครับ ใน EP นี้คุณก็จะได้ฟังเสียงนี้นะครับ หลังจากเดินมาได้สักพักเราก็เจอกับของกิน เสื้อผ้าเสื้อยืดแล้วก็ ของกินมากมาย ที่ จะหากินได้นะ แล้วก็มาอยู่ที่มุมชิงช้านะ ซึ่งเป็นมุมที่ผมคิดว่าสวยนะครับ มุมนี้ม้าหมุนน่าเล่นจริงๆเลย นะครับผม แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ มีปลา มีอะไรไฟเยอะแยะนะ ผมมีแพะด้วยนะ แล้วก็มาเดินกันต่อนะครับ โอ้โห งานไม่ใหญ่จริงๆใช่ไหมวินะครับ โอ้นั่นมันอะไรนะปลาหมึกโอ้ปลามาไม่ทันนะสายไหมก็มา โอ้โห นี่ก็หมาน้อยนะ มันก็นอนนะครับ ไอ้แฟนผมก็ส่องนะ สงสัยมันอยากจะได้ไปเลี้ยงนะ แต่ตอนนี้ผมถามดูราคาแล้วนะครับ ราคาหลักพันนะ แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้หมาพันธุ์ เบดด็อกแล้วก็บางแก้วเนาะ แล้วนี่ก็มีหมูด้วยเนาะ หมูน้อยๆนะ อันนี้ก็ลูกหมู นะครับ ทางนู้นก็เป็นตักปลานะ อันนี้ก็มี ตักปลานี่ผมก็อยากเล่นมากเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ อันนี้ก็เป็นกระต่ายนะ งานเทศกาลก็มีหลายวันนะ แต่ผมก็จะไม่รู้เหมือนกันนะว่าจัดถึงวันที่เท่าไหร่ ที่คืนที่ผมไปนี่เป็นคืนแรกนะครับ ใครที่สนใจมาเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ที่อำเภอบางบ่อนะ นี่ก็จะเป็นวิวช้าๆตัดสโลว์ให้เลยนะ ใครชอบบรรยากาศงานวัดก็อย่าพลาดนะครับผม ขอบคุณนะครับ เฮ้ย